ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ10 บาทนะครับรัชกาลที่10นะครับ ปีพ.ศ. 2561นะครับ มีราคาแล้วนะครับ และก็จะมาแนะนำนะครับให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับเกี่ยวกับเหรียญประเภทที่ไม่มีราคานะครับ มีลักษณะเป็นแบบไหนนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะฮะ และรบกวนนะครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะกรุณานะครับ กรุณาดูคลิปกันให้จบนะฮะ เพราะว่าคลิปเรานะครับทำเป็น2ช่วงนะครับ ช่วงรับซื้อนะครับกับช่วงแนะนำนะครับ นะช่วงรับซื้อก็คือรับซื้อนะครับช่วงแนะนำก็คือแนะนำนะครับ นะฮะ ดูคลิปกันไปแล้วทำความเข้าใจกันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะฮะ ก็มี EP 206นะฮะ207 208 209นะครับ210 211 212 213 214 215 216และ217นะครับ รายการเหล่านี้นะครับ ทางช่องของเรานะครับยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะฮะยังเปิดรับซื้ออยู่ได้ยืนยันนะครับ รายการที่ประกาศมานะครับเรารับซื้อจริงนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ นะฮะ ดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญชนิดเหรียญลักษณะเหรียญนะที่ไม่มีราคานะครับ ไม่ควรเก็บสะสมนะครับ ครับมาดูเหรียญแรกนะครับ นะนี่คือลักษณะเหรียญนะครับนะ ผุก่อนนะครับลักษณะนี้นะครับเป็นเหรียญที่ชำรุดนะครับ เป็นเหรียญที่ชำรุดไม่มีราคานะครับ เหรียญนี้นะครับ ได้มี FC นะครับได้ส่งเข้ามาประเมินราคานะครับ นะครับ แล้วยืนยันกับผมว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับเป็นเหรียญแปลกนะเหรียญตลกนะครับหายากด้วยนะครับ ผมก็ได้ตอบกลับไปนะครับเหรียญลักษณะนี้เป็นเหรียญชำรุดนะครับเป็นเหรียญชำรุด นะครับ นะครับ ถึงจะเข้าใจกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับไม่มีราคานะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับพบเจอนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะไม่มีราคาแน่นอนไม่ต้องเก็บสะสมนะครับ นะครับ พอเข้าใจกันแล้วนะครับ นะ เหรียญลักษณะแบบนี้พบเจออยู่เยอะนะครับ นะเกิดขึ้นได้หลายลักษณะนะครับ นะอาจจะจมน้ำนะครับ นะจมน้ำโดนความร้อนนะครับหรือจมอยู่ในดินในเลนในทรายนะครับ นะฮะ ทำให้ผิวเหรียญนะครับ นะผุก่อนนะครับผุก่อนเกิดสนิมนะด้านในกินเนื้อในผิวเหรียญนะครับ ทำให้ผุก่อนขึ้นมานะครับ นะฮะ นะครับ พอเข้าใจกันแล้วนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่สุคนนะฮะคุณพี่ปีชาคุณพี่พรรษาคุณพี่สมพงษ์นะฮะ นะคุณพี่อมรรัตน์นะครับคุณพี่บุญรอดคุณมะหลีนะครับ นะครับ คุณน้องไอด้าคุณน้องวิไลลักษณ์คุณน้องเจนจีลานะครับและ FC อีกหลายๆท่านนะครับ นะ ที่ให้กำลังใจกับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ นะไม่ว่าจะเป็นคุณน้องโอมนะครับ นะต้องขอขอบคุณนะครับ ครับมาดูเหรียญนี้นะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทเช่นกันนะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ นะ ผ่านการใช้งานนะครับ มามากนะครับ นะ โดนความร้อนนะ หรือโดนสัมผัสนะครับ นะ ทำให้ผิวเหรียญหายนะครับ นะ มี ติดบ้างเป็นบางส่วนนะครับของเนื้อในนะครับ นะ นะครับ พระปางวัดอรุณก็ไม่มีนะครับเห็นไหมครับ แต่ตัวกลางพระปางวัดอรุณนะมีรอยปูดขึ้นมานะครับลักษณะเหมือนโดนความร้อนนะครับ ลักษณะเหรียญแบบนี้คือเหรียญชำรุดนะครับ คือเหรียญชำรุดนะครับ ไม่มีราคานะครับ นะฮะ เหรียญเหล่านี้ที่ผมนำมาแนะนำให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ ได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจกันอยู่นี้นะครับ ก็ได้มาจาก FC นะฮะได้มาจาก FC ที่ส่งเข้ามาประเมินราคากันบ้างนะครับ นะผมก็ได้ชี้แจงนะครับ นะชี้แจงไปนะครับ แล้วจึงนำมานะครับถ่ายทอดให้ความรู้กับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ก็คือเหรียญ10 บาท รัชกาลที่10เป็นเหรียญ2สีเหรียญหมุนเวียนทั่วไปปีพ.ศ. 2561 นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ก็คือเหรียญไส้เคลื่อนนะครับไส้เคลื่อนนะครับ นะฮะ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือ ตัวอักษรนะครับอยู่ครบนะครับอยู่ครบนะฮะ แต่ไส้ทองเหลืองเห็นไหมครับ ไส้ทองเหลืองเคลื่อนไปกินเนื้อนิกเกิลเห็นไหมครับแทบจะหลุดขอบเลยนะฮะ แทบจะหลุดขอบเลยนะครับ ได้พบเจอกันอยู่หลาย หลายเหรียญนะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควรนะฮะ เราจึงมาประกาศรับซื้อนะครับ ให้ราคานะครับขั้นต่ำตั้งแต่200ถึง800 บาทนะครับ ที่มีลักษณะไส้เคลื่อนแบบนี้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเคลื่อนไปด้านบนด้านข้าง นะครับด้านล่างนะครับ นะ ที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ นะ เรารับซื้อนะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอนะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับหรือไม่เข้าใจอย่างไรก็โทรมาสอบถามข้อมูลหรือทักทายมาสอบถามข้อมูลทางไลน์ได้นะครับ นะ ID ไลน์ของเราก็คือ WUT0826931711 นะครับ นะ และการส่งรูปมาประเมินราคานะครับหรือสอบถามข้อมูลนะครับ ให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับ นะ ครับแล้วต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น FC ไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่ทางสตูลทางสุราษฎร์ธานีทางนครศรีธรรมราชนะครับ ระยองจันทร์ตราดนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับสุโขทัยเพชรบูรณ์ นะ พิษณุโลกนะครับ นครสวรรค์กำแพงเพชรนะครับนครนายกนะ อุทัยธานีสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ สมุทรปราการและกรุงเทพนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับ และ FC ต่างประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นซิดนีย์นะครับ นะออสเตรเลียนะฮะ มาเลเซียนะครับหรือสปป.ลาวนะครับ ขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ สวัสดีครับ